ค่ะด้านมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ เลียงผา เพราะว่าเรียงกันเป็นหน้าผา แถวบ้านอ่ะ มันก็เป็นพานกอะเนาะแล้วครอบครัวคนจีนอ่ะ มันก็มีทางลาด
หลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบแถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้
แล้วเราอะถือมะพร้าว
แล้วเราถือส้ม
และมะพร้าวมันก็กลิ้ง แล้วเราก็บอกว่ามะพร้าวหยุดหยุดหยุดแบบไม่มีอะไรกั้น
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
อุ้ยอุ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะ แต่ตังว่ามันต้องโอเวอร์แน่ๆเลยอะคืออันเนี้ยมันเป็นฟิล์มสองร้อยใช่ไหมมันก็เลยจะแบบสว่างอ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับ TangTang Channel วันนี้นะทุกคน TangTang พามาที่ Royal Cliff Hotel Group ค่ะ เราจะมาดินเนอร์กันนะ แล้ว TangTang ก็เอากล้องฟิล์มมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็น Film Journey at พัทยาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องอาหาร Breezeo นะ ซึ่งเป็นห้องอาหารที่เห็นวิวทะเล เอางี้ดีกว่า แล้วก็จะเห็นด้านแบบพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิวจะสวยขนาดไหนนะคะ ปากอาจจะหลังจากที่เราลงลิฟต์มานะคะ ชั้นหนึ่งเราก็จะเจอกับทางเดินลงไปชายหาด ตรงนี้วิวสวยมากเลยอ่ะ คือรู้สึกว่าไปอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบฉากในหนังแบบสักเรื่องหนึ่งอ่ะเฮ้ยเราเอากล้องฟิล์มมานี่นะ มันจะไม่เป็น Film Journey ค่ะ ถ้าเราไม่ถ่ายกล้องฟิล์ม เพราะฉะนั้นตัวเดิมนะคะ เพราะว่ายังไม่มีงบซื้อตัวใหม่ <laughs> หรือว่าสปอนเซอร์ท่านไหนนะคะ อยากจะแบบสมทบทุนก็คือสามารถลงโฆษณาได้โอ้ทุกคนเห็นข้างล่างไหมคะ จะมีคู่รักคู่หนึ่งกำลังเดินมา เก็บความรักของเขาเอาไว้ในกล้องฟิล์มของเรานะคะอ้าวเขาไม่เดินด้วยกันแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขาเดินมาคู่กันเลยนะ แต่ว่าเราหันมาเมามากไปหน่อย เขาก็เลยเดินทางต่อกัน <laughs> แต่เขาก็ไม่แต่เขาก็ไม่เดินคู่กันอีกเลย เราไปร้านอาหารกันเลยค่ะ ถ้าเราถ่ายด้านมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ เลียงผา เพราะว่าเรียงกันเป็นหน้าผา แถวบ้านอ่ะมันก็เป็นพานกอะเนาะแล้วครอบครัวคนจีนอ่ะมันก็มีทางลาด
หลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบแถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้
แล้วเราอะถือมะพร้าว
แล้วเราถือส้ม
และมะพร้าวมันก็กิ้ง แล้วเราก็บอกว่ามะพร้าวหยุดหยุดหยุดแบบไม่มีอะไรกั้น
ฉันโดนงูรัด
คือห้องอาหาร Breezeo นะคะจะเป็นห้องอาหารแบบว่าริมทะเลแต่ว่าไม่มีห้องแอร์นะจะเป็นโซนแบบว่า open air เพื่อให้เราได้รับรส ธรรมชาติอย่างเต็มร้อยแดดเนี่ยเต็มตา ตอนนี้นะคะเนื่องจากว่า ไม่ไหวจริงๆกับพระอาทิตย์ของประเทศไทยนะคะเดี๋ยวสักประมาณหกโมงยี่สิบนะคะจะลงมาใหม่เพราะว่านั่งกินนะคะก็คือ ไม่ใช่กุ้งเผาแต่ว่าเป็น TangTang เผา นี่ตอนนี้เรากลับมานะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงยี่สิบสองนาทีนะเราก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดีกว่า นี่ทุกคนตอนนี้สีเริ่มสวยแล้วเห็นปะมันจะมีทะเลเป็นสีฟ้านะคะแล้วก็พระอาทิตย์ก็คือเริ่มตกเป็นแบบสีส้มทองทองอ่ะคือเป็นคนที่ชอบดูท้องฟ้าดูพระอาทิตย์ตกดูพระอาทิตย์ขึ้นมากอุ้ยอุ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ แต่ตังว่ามันต้องโอเวอร์แน่ๆเลยอ่ะคืออันเนี้ยมันเป็นฟิล์มสองร้อยใช่ไหมมันก็เลยจะแบบสว่างอ่ะ มาถึงร้านอาหาร Breezeo แล้วค่ะแล้ววันนี้คือดีมากๆเลยนะเพราะว่าเมฆน้อยเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกแบบว่าสวยงาม แบบสวยสวย ตอนนี้ตั้งเอามือถือนะคะตั้งเป็น time lapse ไว้นะมันก็จะแบบกอกอกอเป็นแบบพระอาทิตย์ตกเร็วๆนะแต่ว่าตรงที่มันตกพอดีอ่ะมันมีแบบเมฆพอดีเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ยังได้สีท้องฟ้าที่มันสวยอยู่นะ ชิลมากทุกคน ตอนนี้ตั้งมานั่งอยู่ตรงแบบไอ้ที่กั้นตรงเนี้ย ท้องฟ้าสวยมาก นี่นะคะก็เป็นการที่แบบว่าเราได้กินข้าวไปแล้วก็มีแบบวิวทะเลวิวพระอาทิตย์ตกไปนะจริงๆตอนแรกเนี่ยจะรีวิวอาหารด้วยนะคะแต่ว่าด้วยความหิวจัดก็คือกินหมดไปแล้วหนึ่งจานนะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรที่แบบเรายังพอถ่ายได้อยู่นะคะถ้าทุกคนแบบว่างๆหรืออะไรแบบเนี้ยก็หาเวลาขับรถมานิดนึงมาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ก็สวยดีค่ะ อันที่เคี้ยวอยู่ก็คือจานที่หมดไปแล้วนะ <laughs> เราสั่งเป็นแบบบันแล้วก็มีเป็ดย่างอยู่ข้างในเหมือนแบบอารมณ์ เป็ดปักกิ่งอะแต่ว่ามันไม่ใช่หนังกรอบๆนะคะ ก็ถือว่าแบบ นุ่มๆ แต่ว่าถ้ามีหนังกรอบๆของเป็ดด้วยเราว่าจะอร่อย ส่วนอันนี้เมนูที่ TangTang สั่งมานะคะ เรียกว่านาซิโกแรง คือชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆใช่ป่ะไม่ค่อยคุ้นนะคะ คือตังเนี่ยมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศบรูไน ซึ่งแถบนั้นอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบอาหารแบบมาเลเซียอาหารบรูไนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตังเคยไปกินนาซิกาโตะค่ะมันเป็นข้าวแล้วก็เป็นไก่แล้วก็มีซอสแบบพิเศษของมันอ่ะ ซึ่งแบบก็อร่อยนะ อร่อยเลยแหละ ก็เลยคิดถึงขึ้นมานะ ก็จะมีข้าวผัดนาซิโกแรงนะ มีไข่ดาว แล้วก็มีไก่สเต๊ะนะคะ แล้วก็มีข้าวเกรียบให้ด้วย ส่วนอันนี้อันนึงนะเป็นสเต็กแซลมอนแกงเขียวหวานนะคะ พร้อมข้าว ไรซ์เบอร์รี่ ไหมนะ แล้วก็มีไข่เค็มมาให้ด้วย อันนี้ อันนี้เป็นสเต๊ะหมู ที่เราสั่งมานะคะ เนื่องจากกินแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ ก็เลยสั่งอันนี้มาเพิ่มนะ มันจะมีเป็น ไก่ หมูเนื้อ เราสั่งเป็นหมูมานะคะ เสิร์ฟมาพร้อมข้าวเหนียวนะคะ วิธีการกินก็คือเราจะต้องเรียงมาแล้วก็หลับ <laughs> มาพูดถึงภาพของเราบ้างนะคะ เราได้ถ่ายกล้องฟิล์มไปแล้ว สองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกก็คือตอนที่มันกำลังจะตกนะ อันนั้นก็น่าจะโอเคอยู่ออกมาสวยนะคะ กับอีกอันนึงตอนที่มันแบบว่าลงไปเยอะๆแล้วอะ ตังว่าอันนั้นน่าจะมืดตัว time lapse นะคะ ก็รอดูอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าตังอยากให้มันแบบหายไปเลย ยังไม่เคยถ่าย time lapse เลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่กด time lapse นะคะ เดี๋ยวมาดู time lapse กัน ตอนนี้กินก่อน
The next day.
สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ Breeze Box Cafe and Cactus นะคะ ซึ่ง เมื่อกี้ก็คือลงจากรถมาก็คือฝนตกพรำๆซึ่งร้านเนี้ยมันต้องถ่ายรูปข้างนอกไงเขาจะเป็นแบบต้นแคคตัสแล้วก็แนวร้านสีขาวๆนะคะ เราออเดอร์อาหารก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างนอกจะถ่ายได้ไหม จะฝนตกไหม อันนี้ก็คือเมนู Orange Espresso นะคะ ซึ่งตังอ่ะอยากจะบอกว่าตังอ่ะเคยลองทำกินเองแล้ว ก็คือเอาน้ำส้มกับกาแฟใช่ไหมมาใส่กัน มันไม่ได้ ก็เลยวันนี้มาลองที่ร้านอื่นนะคะ อยากรู้ว่าที่ตัวเองทำกับที่ร้านอ่ะมันจะรสชาติเดียวกันไหม เฮ้ยมันได้นะ ตังรู้แหละ ตังว่าตังน่าจะใส่กาแฟเยอะไป คืออันเนี้ยมันรู้สึกถึงความเป็นแบบน้ำส้มมากๆ แล้วก็มีขมกาแฟปลายๆ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเมนู signature ของที่นี่นะ Butter Scotch Latte ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกร้านนะคะ ก็จะมีมุมภายในร้านอันนี้ที่คนถ่ายรูปเยอะๆนะ ตอนนี้ก็เรากำลังมาดูข้างหน้าไปข้างหน้า ข้างนอกร้านนะคะ ก็จะเป็นลานแบบนี้ แล้วก็มีต้นแคคตัสเต็มเลย ซึ่งที่นี่เขาก็ขายด้วยนะ ขายตั้งแต่ต้นเล็ก baby แบบนี้นะคะ ในราคาห้าสิบบัตห้าสิบบัตแล้วก็มีต้นใหญ่ๆด้วย เดี๋ยวพาไปดูต้นละห้าพัน นี่คือต้นห้าพันห้า สามพันห้า <laughs> กำลังพยายามถ่ายต้นแคคตัสนะคะ คือเรามาร้านที่แบบตามอินเทอร์เน็ตมาค่ะ ก็จะมีคนมาตามเราเหมือนกันเนี่ย <laughs> มันก็เลยคนจะเยอะๆนิดนึง เราก็ต้องหาจังหวะ นี่ตอนนี้เรามาทานอาหารเย็นนะคะ ร้าน Tree at Sea นะ เป็นร้านแบบง่ายๆ แบบไม่ได้หรูหรานะคะ แต่ว่าวิวดีมาก คือแบบว่าได้นั่งริมทะเลแบบนี้เลย แต่วันนี้เมฆจะเยอะนิดนึงนะ ไม่เหมือนเมื่อวาน นี่ อันนี้ก็คือที่นั่งนะ ก็คือนั่งแบบริมทะเลแบบนั่งอยู่ในทราย วันนี้โชคดีมากๆเลย คือตังรู้สึกว่ามันแทบจะไม่มีแดดเลยอะ คือเหมือนแบบด้วยความที่เมฆเยอะมั้งคะ ก็เลยชิลมาก ไม่มีแบบอากาศร้อนๆเลยอาหารที่เราสั่งมาแล้วค่ะ โคตรหอยนางรม คือแบบตัวเท่ามือจริงๆนะ แล้วก็ต้องกินแบบไทยสไตล์นะคะ อันนี้ก็คือกระถินที่ทอดตามวัดนะ ที่อื่นจะทอดไม่ค่อยได้ ต้องไปทอดที่วัดเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกเผา กระเทียมเจียว ป้าหอมเจียว มะนาว พริก แล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้ก็เป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ อาหารซีฟู้ด basic ที่ป้าตังสั่งทุกครั้งเลยอะ <laughs> ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็เหลือหมึกไข่ คือตอนแรกอยากสั่งผัดผักด้วย แล้วก็อยากสั่งปูด้วย แต่ว่าสั่งมาเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหมึก หมึกนึ่งมะนาว หมึกไข่ด้วยนี่นี่นี่ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่ เขื่อนนะคะ เขาบอกว่าเดินไปถ่ายรูปได้ครับ แต่ว่าอย่าไปขึ้นเรือเขาก็พอ <laughs> ตังว่าตังก็คงไม่ไปขึ้นเรือใคร เราก็เลยจะเดินมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ